สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 7 Day เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ภายใน 7 วันนะครับ กับผมหมีคณัชชัยและก็น้องโอ
ชลธรค่ะ
สาวสวยของเรานั่นเองนะครับ
แหมที่เว้นไว้น้องโอนี่คือนึกชื่อจริงไม่ออก
นะครับให้บอกต่อไงจะได้ดูมีอะไรต่อเนื่องดูนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาผิวหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยมีกันมามากเลยครับน้องโอนะฮะ
อื ม อืม ใช่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง
ครับ
ผู้ชายก็มี
อ๋อผู้ชายด้วยใช่ไหมแต่ส่วนมากผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ใช่
รูขุมขนหรือเปล่าครับมันกว้างเพราะว่าด้วยความที่แบบ
อ่า หน้ามัน
หน้ามัน
ทำงานแบบว่าไม่ค่อยดูแลผิว
ไม่ค่อยดูแลใช่แล้วก็อาจจะแบบผิวหน้าหมองคล้ำดู
ใช่
มีรอยเท้ากา มีรอยย่นรอยยับเต็มหน้าหมดเลยอันนี้คือในมุมทั้งผู้ชายแล้วก็ทั้งผู้หญิงแต่ผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเยอะกว่าผู้ชาย
อืม นะคะ ใช่ อืมจริงๆก็ปัญหาพอๆกันแหละแต่ว่าผู้ชายไม่ค่อยสนใจไง
นะครับเพราะว่า ผู้หญิง นะฮะผู้หญิงจะละเอียดอ่อนกว่า
ผู้หญิงอะอะไรนิดอะไรหน่อยอุ้ยไม่ได้ละ
เดี๋ยวฉันต้องไปเข้าคลินิกฉันต้องไปทำสปาอะไรอย่างนี้
ปล่อย ปล่อยไว้ไม่ได้ละสิวขึ้นเม็ดนึงนี่ต้องไปฉีดละ
ใช่ไหม
ไม่กล้าออกไปพบโลกภายนอก
โอ้โหถึงขั้นนั้นเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงด้วยนะฮะ
ขนาดนั้น เออวันนั้นมีได้คุยกับน้องปอเปียะค่ะ
ครับผม
บอกว่าสิวขึ้นคือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นสิวพอแต่งหน้าเยอะๆสิวขึ้น
ครับ อ๋อสิวขึ้น
มาแรกๆ
ครับ
กลับบ้านร้องไห้
โอ้โห ถึง
คือรับไม่ได้อ่ะ
ขั้นฟันเฟือนกันทีเดียว <laughs> แม่สิวขึ้นค่ะ
เออ คือ
ครับ
คืออันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
เชื่อ
มีจริง
ครับผม
มีคนที่ร้องไห้เพราะสิวขึ้น
ถึงขั้นสมองพังกันเลยทีเดียว <laughs> พอสิวขึ้น
อ่า
นะฮะเอาเป็นกำลังใจน้องปอเปียะด้วย
ใช่
ขอให้สิวลงไวๆครับผม
บางคนนี่คือบางคนคือรับไม่ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะมีวิธีการดูแลผิว
นะฮะวันนี้เราก็จะมีเป็นเคล็ดไม่ลับมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็กนะฮะหรือว่าเป็นสาวใหญ่สาวเล็กที่
อืม อืม
ต้องการดูแลผิวหน้าของตัวเอง นะครับ
ใช่ นะคะก็
นะครับ เราก็จะให้คุณดูผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะนั่นก็คือลาฟลองนั่นเองนะฮะที่คุณเห็นภาพนะฮะเราก็บอกได้เลยนะฮะว่าเห็นผลได้ภายใน7วันนะครับ
ค่ะก็คือ7 วันผ่านไปปุ๊บ ดูฮะ
รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปไม่ใช่คนเดิม
ครับดูแบบ
อืม
หน้าใสดูหน้าแบบมีราศีมากยิ่งขึ้นมีน้ำมีนวล
อืม พี่หมีดูนะคะ
ครับ
คือเดี๋ยววันนี้จะกลับไปใช้เลยค่ะ
โอ
เดี๋ยว้อาทิตย์หน้าพี่หมีจะจัดกับคนอื่น
<laughs> พอโอไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ สวยเปลี่ยนไปไง
อ๋อสวยเปลี่ยนไปตกใจหมดเลย
เลยดู เหมือนเป็นอีกคน
คือเป็นเหมือนโอคนใหม่เลยที่แบบหน้าแบบไม่มีริ้วรอยเลยสวยเหมือนแบบ
อ่า อืม
ผิวของเด็กเลยใช่ไหม
ขนาดนั้น อ่า
นะครับ
อีกหน่อยต้องเรียกน้องโอ
แหม อยากเห็นจังเลยนะครับ อยากให้ถึงอาทิตย์หน้าเร็วๆจังเลย
ทำไม
นะครับจะได้รีบไปใช้ไง
เอ๊ะ พูดเหมือนยังไงเนี่ย
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
มีอะไรคิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่เขาซื้อไปใช้แล้วเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าโอ้โหคนรอบข้างเนี่ยทักไปทำอะไรมาหรือเปล่าแอบไปเข้าคลินิก
ครับ บอกเลย โอ้ไป
ไปเสริมความงามไปเลเซอร์มา
ใช่ไหมไปลบรอยด่างดำมาใช่ไหมไปลบ
อืม
ฝ้าลบกระลบอะไรริ้วรอยทำไมมันหน้ามันเนียนขึ้น
อืม
เธอต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เราก็ไม่นิยมให้สวยแล้วก็ดูดีแบบเสียตังค์เปลืองตังค์นะคะไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องทุ่มเทขนาดนั้น
ครับ ครับ ใช่
นะคะเอาแบบเบา
ถ้ามาของเราเนี่ย ของเราไม่ใช่สวยใสไร้สตินะฮะ
ๆมีสติ
สวยใสมีสติแล้วก็มีสตังค์ด้วยสำคัญมากนะฮะหลายๆคนสวยใสแต่ไม่มีสตังค์
มีสตังค์ ใช่ ข้อสุดท้ายสำคัญ
สำคัญมากนะฮะเพราะว่า
นะคะ
ชุดของเราเนี่ยมีเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกถึงเรื่องราวของประโยชน์เจาะทีละตัวเลยสำหรับคุณผู้ชมที่ดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นผิวหน้าที่แพ้ง่ายเนี่ยนะฮะจะเป็นอันตรายกับผิวหน้าของเราหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเขาผลิตมาจากสารเคมีอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะทีละตัวให้คุณผู้ชมทราบกันไปเลย ครับ
นะคะก็เรียกว่าถ้าดูจบแล้วนะคะคุณผู้ชมจะแบบ
ครับ
โอ้
โอ้ my god มันยอดมากเลยลอล่า
รู้งี้ โอ้ เหมือนพบทางสว่าง
โอ้โหสว่างธรรมะมากเลย
เอาไหม นะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเชื่อว่าคนที่มีปัญหาอย่าง
ครับ
หน้าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาเดียวใช่ไหมถูกไหมบางทีหมองคล้ำด้วยมีสิวฝ้ากระจุดด่างดำเหี่ยวย่นแห้งกร้านรูขุมขนกว้างอะไรทุกอย่างเนี่ย
จริงจริง
มันก็ต้องใช้ครีมที่มันเฉพาะเจาะจงแตกต่างกันไปเวลาเราไปซื้อครีมตามเคาน์เตอร์นะคะแต่ว่าถ้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมดูจบแล้วนะคะไม่ต้องเลยค่ะไปซื้อแต่ละตัวซึ่งเสียเงินโอ้โหตัวหนึ่งก็ไม่ใช่แค่
ถูกต้อง ครับ หลายพันครับตัวนึงเป็นพันฮะ
ใช่นะคะแต่ว่าชุดนี้นะคะชุดเดียวนะคะครอบคลุมปัญหาที่โอบอกไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดเลย
ครับ อ๋อครบหมดเลยเหรอฮะ
ใช่แค่1ชุดนี่นะคะประกอบไปด้วย3ตัวคือ
3 ตัว
ใช้ปุ๊บครอบคลุมหมดเลย
มีอะไรบ้างครับน้องโอ
ต้องบอกแนะนำทีละตัวนะคะในชุดนี้นี่อันนี้ตัวแรก
ตัวแรกเลยอันนี้คือโฟมล้างหน้า
ใช่
ครับ
นะคะเป็นโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็ตัวที่2อันนี้
ดูเลยครับ
เดย์ครีม
อันนี้เป็นเดย์ครีม
อันนี้
ตัวที่3อย่าสับสนเองนะฮะ
คือ night cream
อันนี้คือ night cream
นะคะ
ครับ
มีแค่3ตัวเท่านั้นนะคะคือบริษัทเราไม่ผลิตเยอะ เน้นคือไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพ
ถูกต้องที่ไม่ผลิตเยอะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าถ้าผลิตเยอะเราจะเสียเวลาเราจะต้องใช้เวลากับการทาครีมเป็นจำนวนที่มันมากๆอ่ะมันจะเสียเวลานอนเสียเวลาทำงานนะฮะเราจึงเหลือเพียงแค่3ตัวนะฮะแต่ครอบคลุมทุกปัญหานะฮะน้องโอ
จะไปเสียเวลาเยอะๆทำไมในเมื่อ3 ตัวเนี่ยเราก็ใช้ชิวๆครบสวยอยู่แล้ว
ใช่ ครบเลย ครับ
มาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะพี่หมี
มาเลยครับตัวแรกเลย
นี่ ตัวแรกเลยค่ะ
โฟมล้างหน้า
โอเคค่ะ
นะครับแหม เอาช่วยกันช่วยกันโฟมล้างหน้าของเราไม่มีฟองครับ
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากไม่มีฟองแล้วนะคะ มีคุณประโยชน์ที่เราใส่เนี่ยอัดแน่นโหแน่นแน่นมากค่ะ
โอ้อันนั้นเลยฮะ ครับผมมีอะไรบ้างมีปอเปี๊ยะข้าวผัดมันมี
อันนี้นะคะ ไม่ใช่
ชาจีน <laughs> มันมีอะไรบ้างในนี้ครับ
ไม่ใช่ อันนี้อุดมไปด้วยวิตามินนะคะอัดอยู่ในนี้
อ๋อวิตามิน ครับ
ทั้ง A B C แล้วก็ E นะคะไม่
เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นภาพด้านหน้านะครับ
สไลด์ เขาเขียนถอยหลังทำไมก็ไม่รู้นะ
ด้านหน้า <laughs> อันนี้เป็นข้อมูลของเราเลย
ECBA
ECBA ACBE
E นะคะ
นะครับ
แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ด้วยอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นใช้แล้วเนี่ยนะคะทำให้
ครับ
ผิวหน้ากระจ่างใส
หน้า ชุ่มชื่นขึ้น
ชุ่มชื้นด้วยนะคะเนื่องจากมีวิตามินด้วยแล้วก็มอยเจอไรเซอร์
ครับ คอยบำรุงผิวหน้านะฮะสังเกตได้ว่าถ้าเรามีโฟมล้างหน้าที่รักษาผิวหน้าของเราเนี่ยพอล้างเสร็จไปแล้วปุ๊บเราจะรู้สึกว่าไม่ระคายเคืองผิวหน้าไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งลอกจะรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นอยู่บนผิวหน้าของเรา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยความชุ่มชื้นอยู่บนผิวหน้าด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าบางทีมันดูชุ่มชื้นล้างมันเห
นะครับ ครับ มันจะล้างออกยากไหม
มือนไม่สะอาดเหมือนยังไงเนี่ย
มันจะมีปัญหาไหมแบบมันจะเหนียวเหนอะหนะไหมมันจะล้างออกยากหรือเปล่า
อันนี้ต้องบอกว่าล้างออกง่ายแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกออกไปด้วยแต่ว่า
ครับ
ความชุ่มชื้นที่ผิวควรจะมีเนี่ยไม่ออกไป
อ๋อยังคงมีน้ำหล่อเลี้ยงผิวที่เป็นน้ำดีเนี่ยยังคงอยู่
อืม อืม
ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราอยู่
เอาแต่น้ำเสียออก
น้ำเสียหรือว่าไขมันส่วนเกินออกไปเอาให้เห็นภาพชัดๆเลย
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ผิวมันนะคะไม่ต้องห่วงเลยความมันส่วนเกินเนี่ยล้างออกได้หมดแน่นอน
ครับ ล้างออกเลย
นะคะแล้วก็คนผิวแห้งเนี่ยใช้ได้ด้วยเพราะว่า
นะฮะ ครับ
ล้างแล้วไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเพราะมีมอยเจอไรเซอร์
อ๋อ ครับผิวมันผิวแห้งผิวเขาผิวตัวเองใช้ได้หมดทุกผิวเลย
ใช่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นะครับ <laughs> ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับ <laughs> ใช้แล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะอารมณ์ดีด้วย
เป็นอย่างนี้นะคะ
ใช่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับหมดหรือยังครับ
สวย สวยใสมีสติ
ถูกต้องแล้วก็มีสตังค์ด้วยนะฮะนี่จะเป็น่คอนเซ็ปต์ใหม่ของเรา
ใช
นะครับ
นะคะมา หลังจากล้างหน้าแล้วไง
ล้างหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ถือว่าเป็น 2 in 1 เลยนะคะ
อันดับแรกคือล้างหน้าแล้วช่วยบำรุงผิวหน้า
บำรุง ด้วยนะคะคือ
นะครับ
ล้างไปด้วยบำรุงไปด้วย
โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าบำรุงพอล้างเสร็จตอนเช้า เราบอกว่าล้างแล้วบำรุงแล้ว
ไม่ต้องทา
ออกเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่ามลภาวะของบ้านเราโลกภายนอก
ลุยเลยไม่ได้ไม่ได้ ความแรงของแดด
นะคะ
ควันรถยนต์ท่อไอเสียเรื่องของมลพิษที่เราเจอแสงแดดแสงนีออนเป็นปัญหาไหมฮะพวกนี้
อืม แน่นอนค่ะอันนี้นิดเดียวเอาไม่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีตัวที่ช่วยปกป้องด้วยนะคะก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะนี่
ครับ ไม่อยู่ใช่ไหม อันนี้คือ day cream นะฮะขวดสีเงินนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์ของตัวนี้กันบ้างนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นภาพมีอะไรบ้างครับในตัวนี้ครับน้องโอ
ส่วนประกอบหลักนะคะ อย่างที่เห็นอยู่เลยนะคะ amino acid แล้วก็ genistein
ครับ อ๋อสองตัวนี้เอ๊ะมันเป็นศัพท์เทคนิคอย่างนี้มันมาจากธรรมชาติหรือว่ามันเป็นสารสังเคราะห์หรือว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นเทคโนโลยีอะไรครับโอ้อยากทราบมากเลย
สองตัวนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ นะคะมาเจาะลึกกันทีละตัวเลยค่ะเริ่มจาก
ครับ
amino acid กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดมาจากลูกยอฝรั่งเศสโอ้โหไม่ธรรมดา
อ๋อลูกยอ ไม่ธรรมดา นะครับนี่ครับที่คุณเห็นภาพนะฮะ
สีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีแดง
นะครับไม่ใช่ครับสีแดงนั่นมันอะไรครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะสีเขียวเห็นลูกๆแล้วฮะ
นะคะอันนี้เป็น รูปลูกยอนะคะไม่ใช่น้อยหน่า
ลูกยอลูกยอนะครับ ไม่ใช่น้อยหนานะครับไม่ใช่เม็ดบัวด้วยนะฮะฝักบัวไม่ใช่นะฮะลูกยอ
ไม่ใช่ มาดู